เจอพิรุธอะไรของพัชระมาเหรอถึงเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์ไม่ได้
เรื่องแบบนี้ไม่เหมาะจะคุยทางโทรศัพท์หรอกค่ะ คุณฟังที่ฉันพูด คุณไม่ต้องจ้องฉันขนาดนั้นก็ได้ค่ะ คุณจ้องอย่างกับว่า อยากจะกินฉัน
บ้า หน้าผมมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ คือ วันนี้คุณพัชระดูมีพิรุธมากเลยนะคะ ตอนนี้ฉันแกล้งบอกว่าเห็นรอยเลือดอยู่ที่พื้นนะคะ แสดงว่าสิ่งที่คุณสงสัยเนี่ยอาจจะเป็นความจริงนะคะ ซึ่งฉันเนี่ยก็คิดแผนที่จะเข้าไปตรวจโดยที่เขาไม่รู้ตัวได้แล้วค่ะ
ตรวจรอยนิ้วมือแบบพวกตำรวจกันเหรอ
ถ้าคุณพัชระทำจริงเนี่ยฉันว่าเขาคงจะทำลายหลักฐานหมดแล้วอ่ะ มันคงจะเป็นเรื่องยากมากที่จะเจอร่องรอย
แต่ผมเคยได้ยินพิสูจน์หลักฐานบอกว่าไอ้ร่องรอยเนี่ย ลบยังไงมันก็ไม่เกลี้ยงนะ แล้วแผนของคุณคืออะไรอ่ะ
ตำรวจบุกค้นบ้านใครตามใจชอบไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็คงอย่างนั้นมั้ง
แต่เราทำได้ค่ะ ถ้ามีคนแจ้งว่ามีโจรบุกเข้าไปในห้องทำงานคุณพัชระ
โจรที่ไหนกัน
ก็โจรที่จะงัดเข้าไปในห้องทำงานคุณพัชระตอนที่เขาไม่อยู่ โจรจะเข้าไปและหลังจากนั้นเราก็จะโทรแจ้งตำรวจ
อ๋อ ถ้ามีอาชญากรรมก็จะเข้าที่เกิดเหตุได้
และหลังจากนั้นนะคะหน่วยพิสูจน์หลักฐานก็จะเข้ามาตรวจสอบลายนิ้วมือ
อาจจะเจอหลักฐานที่คาดไม่ถึง
นั่นแหละค่ะคือแผนการ
สุดยอด แล้วไงต่อ
ขั้นแรกนะคะเราต้องหาคนมาเล่นเป็นโจรงัดเข้าห้องคุณพัชระก่อนค่ะ
BUGABOOINTER